แม่ลูกลูก ขายแล้วบ่ตัวนี้
ยังอยู่ครับ
แม่ลูกลูกกับแม่ เอา นี่ได้ลูกเราอยู่นี่ จูงหาหมองไว้ก่อนอ่าเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งไง นี่แม่มัน นี่แม่มันอยู่นี่ครับนี่ นี่เด้อแม่ลูกลูกแม่ แป๊บนึงเดี๋ยวให้เรา ตอกงัวเราออกก่อนเพราะว่ามันเละมันเละเราเปลี่ยนหมองใหม่ เดี๋ยวรอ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 ก่อน เอาในระหว่างที่รอเนี่ยเบิ่งตัวนี้ตอน ตัวนี้สวยพี่น้องตัวนี้สวย ได้นมนมของไฟตัวนี้ ของนมบ่ ของนมบ่ตัวนี้เท่าไหร่นม หมื่นแปดพันห้า สองหมื่นแปดพันห้า สองหมื่นแปดพันห้า ลูกกับแม่ได้พี่น้องครับ งัวมันหนาวคนลุกคือคนเนี่ยพี่น้องครับแม่หัวกะโหลกใหญ่ๆหัวดุนลุนลุนธรรมชาติ ติดโบส ราคายัง ต่อได้อยู่เนาะ สีมันก็บ่แดงปานใดพี่น้องแต่ว่าก็ ก็ก็พอได้อยู่แต่ว่าแม่มันติดโบสได้ลูกมันออกเป็น ลูกมันก็ ลูกมันถึงถึงสี่ห้าเดือนบ่ฮะ สี่ห้าเดือนอยู่เนาะ สองหมื่นแปดพันห้า งัวหัวหล้นนี่งัวหัวหล้นนี่เบิ่งเบิ่งบ่ออกได้ว่ามันมันได้ลูกมาจากโตมันต้องมีเขา แต่ว่าในขณะที่มีลูกแรกแหละคิดว่านะ เป็นลูกแรกบ่ ลูกแรกเออเราถามเจ้าของเราหุ่นเสือเรื่องๆมัน งัวลูกแรก เอา โอ้ ตัวนั้นต่ำเลย นมเอาเลขมาเลขโทรศัพท์มาเอาเลขโทรศัพท์มา
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งหก
หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งห้าครับ
ศูนย์หนึ่งห้าสองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทต่อกันเอา
ต่อได้ครับ
ง่วงหัวรุ่นลูกแรกเนาะ
ลูกแรกครับ ขับไทยร้อยสี่ห้า
ไทยร้อยสี่สิบห้า ไป สิไล่จนกว่าว่าฝนจะไล่ผมเด้อพี่น้อง เอ๊ะเมื่อกี้เราไปใส่ละพี่ เออนี่เนี่ยพอละ ห้องไรไปไหนตกลงเรา ห้องไปเท่าไหร่แม่ลูกตัวนี้
เก้าห้าครับ
สองหมื่นห้า
เก้าห้า
ตัวเดียวเก้าห้าแต่แม่มันเท่าไหร่
ครับ ตัวแม่มันนั่นว่าหมื่นหกพันห้า
มามามาเอาเอาเอาตัวนี้
เอาตัวนี้
เอาตัวนี้เก้าพันห้าเนาะ
ครับ
แม่สาวแม่นางน้อยเครื่องอมหน่อยหนึงพี่น้องครับเก้าพันห้าร้อยแม่นางน้อยสวยๆเลยตัวนี้ เก้าพันห้าร้อยบาท เออตัวนี้พ่อเอาไปเลี้ยงอยู่พี่น้องมันงามมันงาม ตำรางนอกพี่เนาะ
แม่น
นี่งัวงามก็เบิ่งสิได้พี่น้องงัวงามงัวเลี้ยงนี่หางยาว มันดีจังไดวะอธิบายให้ฟังแหน่ยาวๆสิ
อืม
ถ้ามันยาวสิมันดีบ่จังได
ดีดีงัวจั่งซี้
ตำรามันบอกเขาว่า
เออตำรามันเข้าท่า
คือ
มันถูกตำรา
มีมีหยังแหน่ตำราของงัวงัวงามงัวแบบนี้
งัวงามนี่คันคันมันเป็นจั่งซี้น่ะคือว่าคันลึงหรือมันหย่อนจั่งซี้นั่น
มีหยังแหน่ ครับ
ผ่าน ตามตำราแต่เก่าหนังก็หนา
หนังหนา
เออใช้ได้
หนังหนาสายใหญ่
หน้าตาได้แล้วบัดนี้ก็หูก็มามัน
หูบ่มันหูซ้ำปากเนาะ
เออเออฟันปาก
หูหูหูบ่เลยปาก
แม่น
หูบ่เลยปากคันยาวไปนี่มันเลี้ยงยากเขาว่า
เออเขาเขาบ่เขาบ่ใช้เขาบ่ค้าน
เออหูซ้ำนี่กำลังดีพี่น้องหู เออแบบนี้อ๋อนี่นี่นี่ตัวนี้กระทบมาหน่อยนึง เก้าพันห้าตำราเพิ่นว่าจั่งซั้นเด้นี่นี่นี่ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นนี่
ครับ
เอาเบอร์มาให้ผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
เก้าแปดสองสี่
เก้าแปดสองสี่สูงเมตรสามสิบบวกบวก
เออได้อยู่
บ่เคยเข้าสนาม
ฮะ เก้าห้า
หนึ่งเงินหมื่นออกสื่อพอดีเลยเนาะ
แม่น
เงินหมื่นซื้อพอดีเลย
โอ้ยพอดีเลยแหละ
พอดีเลย เดี๋ยวจะไปถามเพิ่นก่อนนะ เดี๋ยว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  คืออยู่ลงขี้ต้มของแท้ คือลงขี้ต้มของแท้ มามามาบุ้ยอีพอเอ้ย คือเอาหนามมันจุ่มไว้ใส่หน่อยเถอะ อ้าวตัวนี้พี่น้อง
ชนกันนี่แหละแม่ลูก
ตัวนี้แม่ลูก พอพันใดเด้อพี่น้องเด้อแดงๆแต่บ่แดงแห้งปานใด
สองหมื่นเก้า สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าพันบาท
ต่อรองได้
ต่อรองกันเอา
อันนี้หมื่นแปดว่าลูกแรก
ลูกนั่น มุดกี่ต้มคักนอ
ลูกของคุณตัน
ฮุตตันบ่
แม่น
อ้าวใบหลอด
แต่ใบหลอดมันบ่มี
ใบหลอดผมมีเด้อลูกฮุตตันพี่น้องครับ
มันเสีย
ลูกประมาณ
มาแต่เช้าหัว
บ่ถึงสองเดือน
สองเดือนหน่อยๆสองเดือนกับบ่พออาทิตย์ดอก
สองเดือนหน่อยๆบ่ ลูกมีใบเอ้ยลูกวิชาตระกูลนี่แม่เราโค้งบักใหญ่เลยสองหมื่นเก้าเนาะ
ว่าลูกสองตัว
ลูกตัวที่สองโค้งใหญ่ๆพี่น้องครับ แม่เฟรมใหญ่ๆขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึง ลูกฮุตตันลูกฮุตตัน อ่างามบ่งามบ่พี่น้อง มามื้อเช้าหรือมามื้อวานนี่มื้อเช้า
มาแต่คืนแต่ตีสาม
ฝนเอางัวไปไว้ไสมันคือบ่เปียก
ว่าไปทั้งรถทั้งลงมา
โอ้ ผมมาเมื่อวานมาไล่สดแม่โอ้ยฝนกำลังไล่ผม สองหมื่นเก้าครับแม่สูงเมตรห้าสิบได้อยู่ดอกครับซ้ำซ้ำปากผมน่ะ ลูกฮุตตันได้อพี่น้องเด้อสองหมื่นเก้าต่อกันเอา
นี่หมื่นแปด ว่าลูกแรก
ตัวนี้หมื่นแปดเนาะ
ครับว่าลูกแรก
ใส่ลูกมันอยู่ใส่
ลูกมันขายแปดพันห้า
ลูกมันขายแปดพันห้า ลูกน้อยนี่แยกปะ
แยกกันได้ราคากัน
ได้ราคาแยกกันปะ
ครับ
ห้องว่าเท่าใด
เอาไว้หมื่นหนึ่ง
เอาลูกหมื่นหนึ่งเด้อฮุตตันครับหนึ่งหมื่นบาทตัวนี้เอา คันเพิ่น เพิ่นแยกอยู่ได้พี่น้องหมื่นหนึ่ง หนึ่งหมื่นบาท เอา มาที่นี่มา แม่นี่เท่าใดเจ้าตัวใด
หมื่นแปด
หมื่นแปดแม่ง้อแยกลูก
ว่าลูกแรก
ลูกแรกอีกต่างหากเอา
แดงนี่น้ำล้างหลาย
ลูกมันขายไปแปดพันบ่เห็นลูกมันเนาะ
แข้งขาประกันมัดทุกอย่าง หมดลูก
สวยสวยรับประกันทุกอย่าง ลูก ลูกมา มีลูกมาแล้วเนาะ
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
เอาเอามามาที่นี่ใส่เลยผมพี่พี่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าเจ็ดหก
ห้าเจ็ดหก
หกสามแปดสาม
หกสามแปดสาม
ฝากติดตามโชคดี YouTube ขอบคุณครับ
ครับผม
ที่เป็นเอ่อกระบอกเสียงให้
ครับ ไป ไปซื้องัวเนี่ยครับเบิ่งยังได
เบิงเบิง
บ่ไปซื้องัวนั่นเห็นบ่เขารอเขารอในห้อยไปน่ะ
โอ้ยบ่ย่านดอกซ้ำนั้น
คนในสนามคือสิแบบว่าคนพวกพี่น้องกันน่ะฮู้กันนั่นล่ะฮู้ว่ามีเงินน่ะ เฮ็ดบาปแล้วเนาะ